ต้องบอกว่าหลังจากที่ปล่อย MV มาได้สักพักนะคะ ดราม่าก็ตามมาผุดขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ ลิซ่าล่าสุดเนี่ยเจอช่างภาพนะคะ อ้างว่าเธอเนี่ยลอกงาน MV เพลง FE!N ของ Travis Scott นะคะ แล้วก็ให้เวลาติดต่อกลับถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่ายอดวิว MV เนี่ยถล่มทลายเลยนะคะสำหรับ MV เพลง ROCKSTAR ของลิซ่าลลิษามโนบาลหรือว่าลิซ่าBLACKPINK ค่ะ นักร้องสาวชาวไทยที่ต้องบอกว่าเธอเองมีชื่อเสียงดังระดับโลกล่าสุดหลังจากที่ปล่อย MV อย่างที่บอกค่ะ ผ่านไปแล้ว สิบ วันคุณผู้ชมค่ะ ยอดวิวก็พุ่งทะลุ แปดสิบแปด ล้านเข้าไปแล้วค่ะ แต่ในเมื่อคนดูเยอะคนดูเยอะขนาดเนี้ยมันก็มีดราม่าเข้ามาจนได้ เพราะหนึ่งในฉาก MV ROCKSTAR มีการ casting นักเต้นกว่าร้อยคนที่มาร่วมฉากเต้นหลายๆคนอาจจะทราบแล้วนะคะ แล้วก็ฉายเห็นใบหน้าทุกคนคล้ายๆกับเรื่องราวคนแบบเหมือนคล้ายๆกับการโคลนนิ่งคนอะไรแบบนี้นะคะ ที่กำลังเป็นประเด็นที่ถูกจับผิดว่าเฮ้ยลอกไอเดีย MV คนอื่นหรือเปล่า ไอ้หน้าคนหลายๆคนมาเรียงกันเนี่ย โดยกาเบรียลโมเสสค่ะเป็นช่างภาพแล้วก็ผู้กำกับชาวลอนดอนที่เคยร่วมงานกับศิลปินดังมาแล้วมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็น เอแซป ร็อกกี้ Travis Scott อะไรต่างๆ นานา เขาออกมาโพสต์ ไอ จี Story อ้างนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยลิซ่าลอกเลียนแบบมิวสิกวิดีโอเพลง FE!N ของ Travis Scott ที่ปล่อยออกมา เออ ปล่อยออกมาก่อนมิวสิกวิดีโอเพลง ROCKSTAR ของลิซ่าถึง สาม เดือนแน่โดยกาเบรียลค่ะ เขาเป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอเพลง FE!N นะคะของเอ่อ Travis Scott ได้มีการออกมาโพสต์ภาพนะคะ เอามาลงในสตอรี่เป็นฉากหนึ่งของ MV ที่ปรากฏเป็นภาพของหญิงนับร้อยเนี่ยเหมือนตัดสลับไปมาคล้ายๆของลิซ่าเลยค่ะ ทุกคนใส่เสื้อสีขาวอีก แล้วหน้าตาคล้ายๆเนี่ยพล็อตเหมือนพล็อตเดียวกันของลิซ่าเลย ต่อมาเขาก็นำภาพของ MV ROCKSTAR เนี่ยมาเปรียบเทียบกันนอกจากนี้ค่ะกาเบรียลเนี่ยก็ยังมีการติดต่อไปที่บริษัทลาวๆของลิซ่าด้วย ขีดเส้นใต้บอกว่าลิซ่าให้เวลานะ ให้ติดต่อกลับโดยด่วนภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้น งานนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาต้องการจะเอ่อเรียกร้องอะไรหรือว่าต้องการเจรจาอะไรหรือเปล่า ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าเรื่องราวนี้จะจบยังไงค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ